บ่ว่าขอโทษ เวลาอาบเจ้าเข้าในเจ้าถอดเบิดบ่
บ่แล้ว
โอ้ นึกว่าถอดเบิด
เจ้าก็ชอบเห็นน่ะเนาะ
ส่องเห็นเลย
เห็นนะ
เบิดตับเบิดปอด
แม่น โอ้
เจ้ากล้าจะบ่นะ
เอาเสร็จเดี๋ยวบัดนี้
แม่นมากเลยนะ
โอ้
โอ้ เนาะ
แดงกินนี่สินเคะเคะบ่
โอ้ ดื้อบ่ข่อยบ่พูดไว้ แล้วก็ข่อยบ่ได้ใส่ผ้าบันได ข่อยใส่แต่ส่งแล่นน้ำมัน
โอ้ เออ
นี่ก็เอาเงินมามอบให้ทางสาวมอนเนาะ
เลย
ดีใจด้วยค่ะ ใจจังได๋ก็ให้
ก็สิให้บาท
เป็นจังได๋จังว่าสิให้
ผู้เพิ่นยื่นเงินใจบุญ ยื่นเงินยื่นคำให้เฮาใช้นะ
โดย
แล้วก็อีกหนึ่งก็บ่แม่นพี่แม่นน้องเนาะ
ยังคิดเอ็นดูสงสารเฮานะ อะไรนะ
โดย
ดีใจแฮง
ใจแฮง
น้ำตาก็อยากไหลพี่น้องเอ้ย
ปล่อยไหลโลดเนาะ
แม่น
อย่ามาพานมารหา อย่ามาเบียดความขี้เกียจจังได้ให้เกี่ยมมองยังเด้อ แต่ก่อนข่อยก็อันว่าเตียงเพิ่นมากันแล้ว เพิ่นก็บ่ได้มาหา ทางข่อยก็ขาดเขินหลายอย่าง เพิ่นว่าทางเตียงก็ปวกกินเนาะ โดย นอนบัดใด
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ห้วย ห้วย
กะสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่สู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อในมื้อนี้ บรรยากาศกะคือเก่าคือเดิมเด้อ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะ แต่ว่าบ่แม่นที่เก่าเนาะ เป็นที่ใหม่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางศูนย์จอดรถไว้อยู่ปากทางเนาะ จอดอยู่ปากทาง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ารถไปบ่ฮอด โดยรถไปบ่ฮอดแหละ ทางเฮาแหละสิย่างไป ย่างลงไปพู้นเนาะ บ่ไกลๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหาแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะ โดยทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้าไปหา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ฝากเงินมาได้ไปมอบให้เนาะ โอ้ เพิ่นว่ามีสาวแม่ฮ้างอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพุ้น ไปเบิ่งนำกันเนาะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกที่ได้เข้าไปหาลาว ก็บรรยากาศก็สิแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามไฮ่ยามนา ช่วงนี้ก็ไถฮุดไฮ่ฮุดนาเนาะ มันก็ขี่รถไปก็ยากแน่ ยามเกี่ยวขี้ตมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ปะ จังใดก็ไปพบพ้อนำกัน สาวแม่ฮ้างหน้าขาวเนาะ โดย ไป บัดนี้สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดย ไปหาสาวแม่ฮ้างหน้าขาว
ลงทุ่งไฮ่ทุ่งนามานี่
อยู่ไสนะ เถียงนาเพิ่นนะ คือว่าเพิ่นบ่มีเฮือนเนาะ
แม่น
มานอนอยู่
อาศัย
เถียงนากับเฮือนอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ย่างไปพลาดกับแท่นานี่ก็เอาอีกแล้ว คนในตู้แล้วก็เลี้ยงงัวเนาะ โอ้ หัวงัวกินก้ามันนะตู้เด้อ หัวงัวกินก้าเด้อ โดย บ่มีผักกะแยงเนาะ
ยังน่ะ มาเฮ็ดหยังน่ะ
หาเก็บผักกะแยง
หาเก็บผักกะแยงตู้ มาเฮ็ดหยังเราอะ ก็บ่เคยเห็น มาเฮ็ดหยังเราอะ
แม่น
มีอยู่อัน มาเฮ็ดหยัง มาเฮ็ดนา
โดย แม่น มาหาเบิ่งไฮ่นาตะกร้านี่แหละ เปลี่ยนบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิ่งนำกันเนาะ ทางใดบัดนี้
นี่เนาะ โอ้ เพิ่นไถเลยเนาะนี่เนาะ
น้ำลายพี่ดำนาม่วนเลยเนาะ
แม่น
ดำนามือแข็งก็บ่ไหวเด้ ดำนามือแข็งก็
โอ้ ก้าเพิ่นก็เขียวขนัวอยู่ทางนั้น ทางนั้นนี่สิว่าเพิ่นหว่านก้าบ่ หรือว่าเพิ่นดำแล้วนี่
หว่านปะไปเลยบ่
หว่านปะไปเลยเนาะ
ไประวังในนี่นะ ที่จะเกิดวันว่าตัวเป
ข้อยเตรียมพร้อมมื้อนี้
เตรียมพร้อมฮู้แล้ว
เพราะว่าไปไอ้อาดสองมื้อ
ขี้ตม
โอ้ เต็มเลยข้อย
ฮู้ว่ามื้อนี้สินาย่าง แม่น ท่งไฮ่ท่งนาบ่
ย่างลงมาหาสาวแม่ฮ้าง
ย่างพุ่นได้บ่ตรงนี้
แม่ฮ้างน้อย
พุ่นได้เนาะ มันย่างหมุน
เอาไปนี่แล้วบ่
บ่ นี่ นี่ หมุนหัวเรานี่
พี่บ่
ย่างเลาะพี่ได้บ่พุ่น
พี่บ่
พุ่น ตัวคันได้ด้านนั้นปะ
แต่ก็ เอ้า เฮ้ย
หัวเราเลย
ใจแท้โน่
โอ้ย หาแม่ฮ้างหน้าขาวต้องไง
แม่ฮ้างน้อย
สาวแม่ฮ้างน้อยวะ
แม่ฮ้างน้อยลูกหนึ่ง
แม่ฮ้างน้อยลูกหนึ่ง นี่นะ เฮาย่างไปไถนาตัวนี้นี่ หมุนเขานี่แล้วก็เข้าเถียงนาแล้วเลย คือสิแม่นเนาะ
แม่น ถามเถียงเพิ่นสิอยู่ใกล้กกอันนั้นบ่ กกหมากอันน่ะ นี่คือก่อน ข้ามนี่บ่
แม่น ข้ามนี่ได้
พี่เนาะ โอ้ ก้าลาวงามแท้นี่
ก้าลาวบ่ หรือว่า
ฮะ
ก้าเอื้อยลาว
เออ ก็สิก้าเอื้อยลาวเนี่ย
เอ้ย โอ้ สิหน่อยก็พอลำได้เนาะ
แม่น ใกล้เลยนี่ เขียวขนัวเลย
มาอยู่อยู่บ่ เอิ้นถามเบิ่งบ่ ไปเนาะ
เฮ้ย ไป คือว่า
เอิ้นหากะบ่องๆ ก็บ่เห็น
คือว่าอยู่แถวนี้บ่
ว่าอยู่อยู่ อยู่อยู่พุ่นน่ะ ไป
สร้างเฮือนสิดอก เฮือนปวกกินแล้วก็ม้างบ้านนี่แล้วก็ให้สร้างเพิ่นมาอัน
เฮือนปวกกิน
เอ้า
อ๋อ นี่เด้พ่อพี่น้อง
โอ้ มาฮอดมาถึง โดย
โอ้ย เฮ็ดหยังอะนะ
มาสิเฮ็ดตอกกันนะ ผาแล้ว ตอกยังบ่แล้ว ช่างเพิ่นตกเครือด้านนี่
เอ้า
เอ้า
ช่างเว้าแท้
ปากตอกทางนั้น
โอ้
ช่างตกเฮือน
นี่มักระเบิดให้แน่ สาวแม่ฮ้างหน้าขาว
แม่น
ห้างหน้าลำหน้าแลแล้วล่ะ มุมแมว
เฮ็ดหม่องใดนะ เฮ็ดหม่องใด ให้มาเบิ่งดูปะ
ฝาบ่ ใส่ฝาบ่
เจ้าบ่ตอกด้วยว่าจ้างช่างเขามาตอกให้
จ้างช่างเพิ่นมา แต่ว่าช่างเพิ่นตอกยังบ่แล้ว ช่างโดดพอดีเพิ่นตกก็นั่นก่อน
เอ้า
ช่างตก
บ่ได้เป็นหยังหลายบ่
แล้วก็เพิ่นนะยังบ่ได้เบิ่งเลย บัดป่านนี้ยังบ่มา
เออ
โอ้
ตะกี้เอานั่นตอกเลย
ใส่ โอ้ นี่บ่
ได้มันแบบว่ามันพระเขาได้ บัดนี้ปวกกินเบิด แต่บัดนี้บ้าง ม้างบ้านนี่โดนปวกกินเบิดบ้านนี่นะ ได้เปลี่ยนใหม่เบิด
ไม่แป้นเก่าบ่ ซื้อใหม่นี่นะ
แป้นนะ
เลย
แป้นนั่น ซื้อนำเขาแน่ ซื้อแป้นเก่าเขา
อ๋อ พอได้แก้ไขก่อน
เพราะว่าตัวเก่าเนาะ ปวกกินแบบว่ามันเหี่ยนมันหยัง ปวกกินเบิดอะ
ทั้ง แม่นบ่ที่เอาลงพุ่นบ่
ทั้งเป็นไม้เส้นไม้หยังทั้งในผู้ ไปเปลี่ยน แนบเอานะ ขึ้นบ่ได้ตัวยันตก
แนบเอาบัดนี้
แนบเอา
แล้วเฮือนไผตัวนั้นน่ะ ตัวสีนะ
แม่นเฮือนไผ
ตัวนี้หันหม่องจะนอน
เพราะว่ารังสีตอกตะกี้นะมันไม่ได้แบบแป้นนั่น เพราะว่ามันเหี่ยนมันหยังนะ เอารังสีตอกแล้วก็เอาแพกระตังใส่ เพราะว่าแพกระตังวันนี้มันก็
แบบนี้
ถึงแดดถึงหยังบ่แม่นแพกระตังอันใดลายหั้นเด้
โอ้ อันนั้นมันผุไว้เด้นั่นน่ะ
ออกว่านี่มัน
นี่บ่ นี่บ่ อันนั้นบ่
แม่นแม่น
โอ้ย อันนั้นน่ะถืก อันนั้นหน่อยหนึ่งนั่น
แม่ตัวนี้นะ อันนี้ก็ปวกกินเบิดเลย แม่น แต่ว่าบ่ได้ม้างมัน ถ้าม้างแล้วมันสิเหี่ยหั่นน่ะ
มันสิไปเบิดเลย
บ่ใช่ซะ
เอามันดีบ่ผ้ากระจาดนะ
โอ้
อย่าว่ามันหัว
ผ้ากระจาดเฮานั่นก็ดีแล้ว
ก็ดีอยู่
มาแอม
มันจัง
ก็ดี
เวลาฝนตกแฮงก็บ่ได้นอนเลย เพราะว่ามันพระเขาแล้วก็เขาน้ำปองเลยตะกี้เนาะ เอาหลังสีอัดไปก็บ่อยู่ แต่ก็ไหลไป
สีกับสังกะสีนี่บ่อัดนะ
สังกะสีตัวนี้ตะกี้มันก็เป็นแป้นน้อยๆ แผ่นน้อยๆ แนวดอก แล้วก็หลังสีอัดปองมัน แม่น
มันก็สิอยู่ว่าสังกะสีกันเนาะ
แต่หลังคาเฮือนไผกันน่ะ เอาอันนั้นเต็งไว้ซื่อ
เต็งไว้ติ
มันลมแฮง
ลมมันแฮงมา
ลมแฮงแต่มันกะนั่น
บ่ได้หัวบ่เฮือนไผ
หัวเปียกบ่ได้อยู่คำบานฝนตกนะ
ฝนตกได้นึ่งข้าวใช่สะ
แต่บ่ได้ทันนึ่งข้าวฝนเช้า
ฝนเช้าจังนึ่ง
แม่น
โอ้ย มีลูกน้อยหัวแห้งเนาะ
เนาะ
นี่ดีแต่ว่าอยู่ผู้เดียวเนาะ
แบบลูกน้อยไปโรงเรียนสิเนาะ
แม่น โอ้ นั่นแหละ จังว่าบ่กล้ามีลูกมีเต้าน้อยนะ มันยาก
มีลูกมีเต้าน้อย
เพิ่นบ้านนี่เพิ่นตอกฮอดหันใด เพิ่นว่านั่นแหละ พอดีเพิ่นตอกข้างไว้ซื่อหั่นน่ะ พอดีเพิ่นตกลงมาแต่พุ่นน่ะพี่
โอ้
จักเพิ่นเป็นอะไรแท้
ช่างได้นะ
ช่างที่
ช่างที่
เพิ่นบ่ได้เอาบันไดมาหยังใส่บ่
เฮ็ดนำกันได้ เฮ็ดนำกันกับอันน่ะ สมอนนี่แหล้ว บ้านนี่นะ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นก็บ่ได้เนาะ เพราะว่า
จับยื่นให้เพิ่นแหน่เนาะ
จับส่วนนั้นส่วนนี้นำเพิ่นหั้นแหละ
ຕົກລົງມານັ່ງເລີຍ ນັ່ງລົງນີ້ເລີຍບໍ່?
ຈັກເພິ່ນ
ເດີ ກາຍຄຳນັ່ງລົງນີ້ເລີຍ ກາຍຍອງເນາະ.
ຂ້ອຍແລ່ນອອກມາແຕ່ທາງໃນ ເພິ່ນຫວັ່ນປາຊອກ ເພິ່ນປອກໄປເຫັນເພິ່ນນັ່ງຢູ່ນີ້ ເພິ່ນ ໂອ້ຍ ແຕ່ສຽງເພິ່ນ
ມາເລີຍມື້ນີ້ ແອວຫັກແລ້ວບໍ່ຈັກເນາະ
ຊ່າງວ່າຢູ່ເດີ ຍັງບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນຈະມ້ອຍ ເພິ່ນຕອກໄດ້ກະປູຄ້າງໄວ້ ຢ້ານມັນຕົກໃສ່ຫົວຢູ່ຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າໄມ້ນັ້ນ
ສີກັນນັ້ນເບິດແລ້ວເນາະ ມັນຫັກ ມັນ ອັນນີ້ກິນເບິດແລ້ວ ມ້ອນກິນເບິດແລ້ວ ອັນນີ້ກໍໄດ້
ກິນເບິດແລ້ວ ຄຳວ່າເຮົາມ້າງນີ້ອອກໃຫ້ເບິດແຕ່ທາງໃນນະ ເຄາະອອກຕະຫຼອດໄດ້ ເຄາະຕະຫຼອດ.
ນີ້ມີແຕ່ຜ້າຕາງບໍ່ ບໍ່ໄດ້ແປ້ນບໍ່ນີ້?
ແປ້ນກໍແປ້ນຫ່າງໆ ແບບນັ້ນຄືແປ້ນແບບເພິ່ນສູ້ພໍ່ແມ່ຢູ່ແຕ່ກີ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຢູ່ຊື່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນະ ເພິ່ນແມ່ນຊິເຮັດຄັກຄືເຮົາເນາະ ເຮົານອນຜູ້ດຽວເນາະ ເຮົາຢ້ານ.
ແມ່ນແຫຼະ ແອ້ມດີແນ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮືອນໃນບ້ານບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ເຈົ້າ? ບໍ່ ມີແຕ່ນອນຢູ່ນີ້ ຖຽງນາ
ຖຽງນາພໍ່ແມ່ນີ້ແຫຼະ ຖຽງນາ
ຖຽງນາກັບເຮືອນກໍອັນດຽວກັນເນາະ. ສາມຫາເງິນ
ຖາມຫາເງິນໄດ້
ພໍ່ແມ່ເສຍແລ້ວກໍຢູ່ເອື້ອຍ
ເກັບໄປອັນວ່າເບິ່ງແຍງວ່າ.
ສາມີຜູ້ເກັບ
ເນາະ ເນາະ
ເນາະ.
ເວົ້າຊິໄຫ້ນຳໄດ້ນີ້
ບໍ່ເນາະ ເວົ້າຫຼາຍກໍໄຫ້ແລ້ວເນາະ.
ສາມີຜູ້ເກັບ
ໄປນຳພຸ້ນກໍໄດ້ປະ. ຈະໄດ້ເຮັດນາຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ?
ປີນີ້ວ່າຊິເຮັດຢູ່ປີນີ້.
ປີກາຍນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ປີນີ້ຊິເຮັດນຳເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດນຳເອື້ອຍບໍ່ໄດ້
ຂໍເຮັດນຳເອື້ອຍເພິ່ນພໍໄດ້ແນ່ລະ ອັນນີ້ກໍເອົາໄປເບິດລະ.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ກໍໄດ້ ມັນຊິກັນໄປສັງຢູ່ອັນນັ້ນ.
ມັນກໍຊິດີກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ວ່າຊິໄປ ວ່າຊິຂຶ້ນໂຄກຢູ່ ຂຶ້ນໄປຫາເອົາໃບຕອງມາໂຮງວ່າ.
ຂຶ້ນໂຄກຊິໄປຫາໃບຕອງນີ້.
ແມ່ນ ມາໂຮງຜາກ່ອນ ເພາະວ່າມັນກະຂອງພໍ່ຂອງແມ່ເນາະ ກໍຢາກຮັກສາໄວ້ຫັ້ນນະ. ໂຕມາຢູ່ກໍຕ້ອງຮັກສາ.
ເຈົ້າກໍໂຕນີ້ຫັ້ນ ເຈົ້າກໍ
ປະໄປເລີຍ
ໃສ່ຖົງຢາງໄວ້ ໃສ່ແອບໄວ້ ໃສ່ພັກໄວ້ໄດ້. ໂອ້
ແມ່ນຢູ່
ມູນມັງຂອງພໍ່ຂອງແມ່ເນາະ.
ຂອງແກ່ຂອງເກົ່າເນາະ.
ໄມ້ ຄືໄມ້ນີ້ກໍຕັ້ງແຕ່ພໍ່ລາວສານກໍເຈົ້າກໍຫັກໄວ້ເປັນຕອນໆ ແລ້ວກໍໃສ່
ແຕ່ນີ້ມັນໄດ້ຊິເຫຼືອແລ້ວນະ ເບິ່ງແນ່ນີ້ກໍເບິດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໄດ້ສະມູນມັງຂອງພໍ່ຂອງແມ່.
ທາງເທິງພຸ້ນກໍບໍ່ໄດ້ເຫຼືອຫຍັງໃດ ເພາະວ່າທາງເທິງພຸ້ນກໍຂ້ອຍຢູ່ໄປຊື່ ຖ້າວ່າມັນແບບລົມໆແຮງມັນກໍຢູ່ນິດຢູ່ນິດແລ້ວ.
ບໍ່ກ້າຢູ່.
ແມ່ນ.
ຂໍສ່ອງໄດ້ບໍ່ທາງເທິງນີ້?
ສ່ອງເບິ່ງ.
ເອົາ ເຈົ້າ
ສ່ອງເລື່ອງພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ຄືອັນວ່ານັ້ນກໍກິນຫັ້ນເລີຍ.
ໂອ້
ຂ້ອຍເຮັດເອງເບິດແລ້ວນະ ມື້ນີ້ນະ ຂ້ອຍເຮັດ ຂ້ອຍຕາກໄປຫັ້ນນະ ໄມ້ມັນກິນວານນີ້ ຂ້ອຍຕີອອກອະ ບ່ອນກົກເສົາຫາເຈເສົາຫາ ມັນເບິດເດີ.
ໄມ້ແປ້ນກໍຍັງ
ຂ້ອຍເຄາະໄວ້ເລີຍ.
ເປັນຕາຢ້ານແທ້ເນາະ. ນ້ຳໜັກຄືເຮົານີ້ຂຶ້ນໄປບໍ່ເກີນ
ເຈົ້າຂຶ້ນໄປໃນການຮຶດໆແລ້ວນະຫະ ແຕ່ຂ້ອຍຂຶ້ນໄປ
ເປັນຕາຢ້ານເນາະແທ້.
ເຮັດໄດ້ສາ ຂ້ອຍຫາຈຳເປັນເນາະ ມັນມີໝ່ອງຢູ່. ແຕ່ຂ້ອຍຊິໄປຢູ່ແບບໃດ ຂ້ອຍກໍຢູ່ໄປຊີ້ແຫຼະ.
ນີ້ກໍເປັນຖຽງນາເອື້ອຍບໍ່?
ຢູ່ໄປຊີ້ແຫຼະ ນັ້ນກໍຫ້ອງນ້ຳຂ້ອຍນັ້ນກັນນະ.
ໃສຫ້ອງນ້ຳ ໃສ? ໂອ້ ນີ້ ห้องน้ำสายลม สายลมเย็น
ปวกกินบ้านนี่ข่อยเอาออก
ตัวนี้ว่าจะเอาออกนะ
แม่น เพราะว่าข่อยไปเอารังสีตาบน้ำมันเลยมันกินเบิดสิเด้
มันกินมันน่ะมันเหี่ยนมันน่ะ
ใช่ห้องน้ำเจ้านะ
ฉันได้ของน้ำข่อยกันน่ะ นี่แหละของน้ำข่อยกัน นี่กับประตูข่อยค่ะ
อันนี้ห้องน้ำ
ใช้ลือออกมามึงเด้อเปิดออกมาเด้อ
จะปิดได้เนี่ย
เวลาอาบน้ำนะข่อยก็เวลาข่อยอาบน้ำข่อยก็ปิดทีละ ปิดออกทีละปิดไปทีละ ก็ไปน้ำมันนี่
บ่ว่าขอโทษเวลาอาบจะเข้าในจะถอดเบิดบ่
บ่แล้ว
โอ้นึกว่าถอดเบิด
ข่อยก็
เด็กน้อยขี้ดื้อน่ะ
ลมเย็นพัดจ่วยๆแล้วเนาะ
จะลองเข้าไปเบิ่งดูค่ะ
อันนี้นะข่อยอัดเพื่อเวลาข่อยอาบน้ำเพื่อผ้าถุงมันเขะมันหยังหนนะมันป้องกันนะข่อยก็ เห็นแน่เนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้ดีปานใดเด้แล้วข่อยเข้าไปที่ละกินที่ละ
ลองเข้าเบิ่ง
แต่ก็ชอบเห็นนะเนาะ
ส่องเห็นเลย
เห็น
บ่ตับบ่ปอด
โอ้
ข่อยก็บ่ได้แก้หรอกข่อยก็เทียนเอา ผ้าถุงเทียนเอา
เอ้ามีแต่หมองอาบบ่
แม่
หมองไผ่บอกไผ่เบาไทยนักไหมคะ
ขอทานด้วย
คุณของน้ำเว้ย
ห้องน้ำเอื้อยนะ
อ๋อ
ข่อยเข้าไปขึ้นไปเปลงนี่แหละเพราะว่าบาลังสีมันเพิ่งออกบ่ได้ข่อยขึ้นไปเปลงให้มันนั่นให้มันแน่นะเวลาลมมาแห้งได้ข่อยย่าน
นี่ชิมาเฮ็ดหยังคะนี่นะ
เพราะว่าสิขึ้นไปปูเพิ่งมันแป้นฮัก
อ๋อนี่บ่ซ้อนนี่บ่
แม่น
อ๋อ
ซ้อนเพราะว่าข่อยย่านได้เวลาอันเอื้อยเพิ่นกับ
โอ้
เวลาหน้ายามหน้าเอื้อยเพิ่นก็มาอยู่นี่นะ
ย่างน้องคือกิโลมบเลยแฮะเนาะ
ข่อยก็เปลี่ยนสองเทื่อสามเทื่อได้นี่นะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็อยู่นี้แล้วก็ข่อยก็ ปีแต่เก่าก็ บ่ได้เฮ็ดดอก ปีนี้ขอเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่ได้กินข้าว
ไปกินข้าวกินน้ำเนาะ
แม่นปีแต่เก่าก็นั่น
ไปซั่นมาพี่เบิ่งก่อนผู้หลังง่วงกินข้าวเจ้าข้าวเจ้าบ่นะ
เอาเสร็จเดี๋ยวบัดนี้
แม่นมากเลยน่ะเนาะตัวได้ดีเลยน่ะ
ฮะ
หัวจะกินดีแล้ว
เป็นจังเลยว่าแซลมอน
โอ้ย
เรียบร้อย แล่รถ
เฮ็ดบานนี้เฮ็ดบาน
แม่เด้งเร่งมากแน่
โอ้
เรียบร้อยบาทนี่
เอาเอา
ทัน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 
โอ้เนาะ
เหมือนตัวเราได้เหรอ
เออ
เด้งดีได้งัวกะ
มุมฉิดแล่นเลยแล้วกะ โอ้ โอ้ยเนาะ
โอ้งัวกับก้านี่มันแบบนั้นเลยเด้
โอ้ อ๋อ
ใช่มานี่บอกก้าชีเตรียมไว้ลำให้ลำหน้านี่
แม่น
อ๋อ
นี่แหละหน้าก็ไม่ได้ลายดอกหน้าให้หน่อย
ฮอดไผนี่นานี่
หน้านะ เดี๋ยวเขาก็เราแล้วก็มาในชั้นนี้ พูด พอเอ้ยดอกนี่นะฟู หน้าพ่อแม่แบ่งให้ข่อย
สมมุติว่าเฮ็ดโทของเจ้านี่ได้เท่าไหร่
เข้ามาเฮามี
ยืนพี่บ่ตรงนี้
แม่น
เอามาพี่เจ้า
เข้ามาเฮามีพุ่นมีผุยใส่กา ได้ประมาณบอล15 ศพ
โอ้
โอ้ 15 สอบ
15 ศพ
15 สอบก็กินผู้เดียวก็นั่นอยู่เนาะมันบัด
สมมุติว่าเฮาเฮ็ดแตกเฮ็ดหยังบ่ แดงกินนี่สินแคะเคะบ่
โอ้ดื้อบ่ข่อยบ่พูดไว้ <laughs> แล้วก็ข่อยบ่ได้ใส่ผ้าบันไดข่อยใส่แตะถุงแล่นน้ำมัน
โอ้ เออ
ตาก็ยังไม่ช่วยได้มุมแม่ได้ข่อยเพราะว่าให้กระแตเช้ากระแต
เอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละ
ธรรมชาตินี่แหละ
งามธรรมชาตินี่แหละ
ก็เฮาก็เห็นอยู่เนาะแต่บ่ได้เข้ามา
แม่น
น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี่ก็ไปหาก้านหอยคืน
ก้านหอย
ก้านหอยควายว่ะพอได้เกิดเป็นว่า
เออโลเท่าไหร่ได้บ่เดี๋ยวนี้เนาะ
โลชาหาเดียว
ป๊าโธ่
ตะกี้นั้นโลหนึ่ง30
ป๊า
โล 30ตอนนี้โล 25ได้จักโล
มันได้มื้อละโล
มื้อละโล
มันคนก้านหลายเนาะ
เอื้อยเอาไปขายได้
คนเก็บหลายเด้
เพราะว่าเฮาหาก้านเนี่ยบัดเฮาหาอันเก็บบ่งอมบ่แง้มเนี่ยตอนเช้าใช่แล้วแล้วก็ตื่มกันบางเทื่อก็บ่ได้แฮมเทื่อก็
เอาแต่หอยบ่กบเขียดบ่ได้เอาบ่
บ่จักตากบตาเขียด ข่อยก็ข่อยอันว่าก้านแล้วก็มันเหยียบเฮาโตมันพุ่น
โอ้
เอ้ามันเต้นไปข่อยจังเห็นได้ ข่อยบ่จักตามันแบบใดตา
แม่
คือตา
บ่
หอยได้
แล้วบ่เคยเนาะ
เอามันสิอยู่น้ำในกระรอบ
อยู่ที่บ่
เออนี่คือตะกบตะแตนนี่แหละเนาะ
อืม
เห็นบ่ตักเต็น
นี่น่ะ
หาฉันแล้วข่อยบ่ได้เห็น
ผ่าน
อืม
ตักแตนไม่ไข่นี่อ่ะสันนั่งอีกจักหน่อยนั่งพักผ่อนก่อน
แม่นแล่นเมื่อยกินนี่
นั่งข่อยนั่งย่อไม่ได้เด้อข่อยนะเพราะว่าเจ็บหัวเข่าหัวขาได้
นั่งนี่ได้ก็ได้เออนั่ง
คำว่าข่อยนั่ง
จักปีแล้วเจ็บหัวเข่าหัวขา
โอ้ยสิเข้า40แล้ว
จักปีสิเข้า40นะ
ยังอีกประมาณ3 ปี4 3 ปี2 ปีแหละฮอดได้40
จะเกิดมันก็30 37 38เนาะ37
37ย่าง38
แม่น
แม่น
อ๋อเจ้านั่นอยู่นี่ผู้เดียว
แม่นข่อยอยู่ผู้เดียว ลูกข่อยก็เมื่ออยู่น้ำป้า
อ๋อเพราะว่ามันบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาเนาะ
เลยที่นี่ข่อยก็เมื่อยนี่ความดันข่อยขึ้นตายได้ข่อยนะ
มีความดันนี่
มีบ่
มีความดันต่างช่วงได้ข่อยนะเป็นช่วงนั้นก็เป็นสิตาย
สั่งว่าแท้กะชีบ่ให้เจ้าแล่นดอกฉัน
เนาะ
บ่ให้งัวกินดอกบ่
แล้วก็เมื่อยก็ถือซา
บ่แล่น
เด้อข่อยบ่ล้มลงให้เจ้า
บ่แล่นก็จะกินน่ะดีแล้วกินนี่
แม่นเด้งเด้งเร่งไม้ดีแล้วเนาะ
แม่น
แม่นเด้
ตั้งหน้าตั้งตามาดีนะ
ตั้งตามาคักแน่ดีพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็ทางเฮาได้เข้ามาหาเนาะสิมาซื้อหอยนำมาแล้ว
แม่นได้หอยก็ได้สิหอยก็สองหน่วยน้ำเทียงพุ่นน่ะยังเก็บเอาซะนี่
มาอ่ะสิซื้อหอยนำเด้อนี่เด้อ
มัดจำไว้ก่อน
จำไว้ก่อน
จำไว้หลายแท้ไอ้หาการจะได้หายเพิ่นนี่เนาะ หาเก็บเสียพุ่นได้รอให้ฝนตกพุ่นได้
สิมัดจำมันน่ะหอยก่อนเนาะโดย วันนี้ก็เอาเงินมามอบให้ทางสาวมอนเนาะ
โดย
ดีใจเด้ค่ะ
โดย
ใจจังไดก็ให้ได้
โอ้โห
เจ็บหูน้ำตาละวัน
ดีใจก็สิให้บาดนี้
เป็นจังได้จังบาสิหาเห็นเงิน
โอ้ยมันตื่นเต้นดีใจเนาะเฮาก็ดีใจที่ว่าเฮาได้มากะบ่ได้ออกแห้งออกหยังหั้นนะเฮาก็มาก็พ่อมานี่นะมื้อนี้
อืม
แต่ก็เฮาบ่ได้ออกแห้งออกหยังก็มีผู้เพิ่นยื่นเงินใจบุญยื่นเงินยื่นคำให้เฮาใช้หั้นนะ
แล้วก็อีกหนึ่งก็
โดย
เฮาบ่มีแบบนี้เพิ่นก็ยังคิดเอ็นดูสงสารเฮาหั้นนะ
บ่แม่นพี่แม่น้องเนาะ
เฮาก็ดีใจจักคมบาสิบาได้ไรนะ
โดย
ดีใจแห้ง
ใจแห้ง
น้ำตาก็อยากไหลพี่น้องเอ้ย
ปล่อยอะไรรถเนาะ
แม่น
โดย
น้ำตาก็อยากไหลออก
หาเงินจำนวน 3,500 นี่ก็เป็นเงินของหลวงปู่อยู่ทางประเทศไทยเด้อ
แม่น
เพิ่นฝากมาให้มามอบให้ทางสามอนเนาะไปแล้วแต่สุดแล้วแต่สิเฮ็ดอีหยังเนาะโดยอ่ะ
โดย ขอบคุณขอบใจได้
โดย นั่นแหละมีแต่ฝากขอบคุญขอบคุณทางหลวงปู่อยู่ประเทศไทยเด้อ
โดย
โดยอ่ะ
หลวงปู่บ่
โดย
แม่น
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อหลวงปู่อยู่ประเทศไทยที่ส่งเงินมาให้ทั้งสามอนใส่กะขอให้สุขภาพเข้มแข็งขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีคิดสิ่งใดก็ให้ปรารถนาสิ่งใดก็ให้มุ่งมั่งปรารถนาเด้อขอให้ร่ำให้รวยขอให้สุขภาพเข้มแข็งไปตลอดสา
สาธุเนาะ
ธุ ก็ขอบคุณขอบคุณสาวทั้งสาวบุญเนาะที่ว่าเป็นสะพานบุญมาให้ทั้งสาวมอนมีเงินมีคำใช้เนาะก็ขอให้สาวบุญว่าอย่างนี้
โดย
ต้องมี
ว่าทองมีเนาะให้ขอให้สุขภาพเข้มแข็งไปตลอดเด้อความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อสาวบุญเด้อ
ได้ โดย
โดย
แบนมือมาให้ได้แก้วมีโศกโทษให้อย่ามาพานมานให้อย่ามาเบียดความขี้เดียดจังได้ให้เกี่ยมมองยังเด้อ
สาธุ
ปา
ให้ร่ำ
เนาะ
โธ
ให้รวยไปมื้อหน้า
เนาะ
สาธุคำอวยพรของเรา
คืออวยพรม่วนแท้เด้
ดีใจชาวบุญเอ้ย ข่อยก็ดีใจตื่นเต้นข่อยก็ แต่ก่อนข่อยก็อันว่าเตียงเพิ่นมากันเนาะเพิ่นมาสาวบุญตาเพิ่นมาก็พอได้ใช้ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ล้นแล้วเพิ่นก็บ่ได้มาหา
แม่น เออ
ทางข่อยก็ขาดเคินหลายอย่างเพิ่นมาทั้งเทียงก็ปวกกินเนาะก็นอนบัดไหลฝนตกอุ้ย
โดย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ห้วยห้วย
มาแต่ว่ากัน
ปาเธอพุ่นไปแล้วแม่ไปแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้
โอ้บาด
พี่น้อง
ฉีดข่อยจนแก่
นี่ ข่อยก็ตื่นคือกันบ่แม่นว่าแต่ซ้ำมอน
ว่าแต่ยืนว่าแต่พักน้อยพ่อหนุ่มรถหนึ่งเร่งมา
อ๋อโธ่
อ๋อฉีดข่อยจนรุดออกแท้
เกือบแล้วกินนี่เนาะ ຖ້າອວຍພອນບໍ່ຈົບນັ້ນນີ້ ຂ້ອຍວ່າຢ້ານຮຽບຮ້ອຍ.
ຂ້ອຍກຳລັງຟັງລາວເພິ່ນວ່າງວກເບິ່ງບໍ່ເຮັດເລັ່ງເລັ່ງໄມ້ເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ຂ້ອຍກັບສິ້ນຂ້ອຍຈົນເອົາຫຼຸດອອກແຕ່ແອວເລີຍ.
ຮົ້ວກໍເອົາໄມ້ອັນນັ້ນໄວ້ຊື່ເນາະ.
ກັນອັນນັ້ນ ກັນເພາະວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນໂຕນຕຸ້ຍໂລດນະ. ເພາະມັນໄດ້ໝຸ່ນໄດ້ຫຍັງຄາໜ້າຄາຕາມັນແນ່.
ພໍແບບຫາທາງເຂົ້າແນ່.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຫາຍບໍ່
ຄວາມດັນ
ຄວາມດັນນັ້ນແຫຼະຊິຂຶ້ນອີກ ເຈົ້າເຮັດແບບຊີ້.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າຈວນຂ້ອຍແບບວ່າ
ຢ່າໄປເຮັດ
ເຮົາກໍຕົກໃຈເດ້.
ຢ່າໄປເຮັດຈັກເທື່ອເດ້ເນາະ ຄວາມດັນລາວຂຶ້ນນີ້ກໍຍາກຢູ່ເດ້ນີ້.
ຂ້ອຍຄິດວ່າອີຫຍັງເດ້ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າງົວວ່າຫຍັງເດ້.
ບໍ່ໄດ້ຫາຍ້ອນຫຍັງເນາະ ຫາຍຕົກໃຈສະບຸນຈວດນີ້ແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າແຕ່ລາວ ຂ້ອຍກໍຍັງຕົກໃຈກີ້ນີ້.
ບໍ່ ຂ້ອຍວ່າແຕ່ຟັງລາວອວຍພອນ ງວກເບິ່ງວ່າເດັ່ງເລັ່ງໄມ້ດີເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ປ້າຊັ້ນມີແຕ່ວ່າທາງເຮົາກັບ ກ່ອນອື່ນເນາະ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຫຼວງປູ່ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ໃຫ້ທາງສາວບຸນເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ໄດ້ເອົາເງິນມາມອບໃຫ້ທາງສາວມອນໃນຄັ້ງນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ຫຼວງປູ່ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເດີ ໃຫ້ຫາຍພະຍາດໂລຄາ ໂດຍໃຫ້
ເນາະ ເພິ່ນກໍໃຈບຸນໃຈດີເນາະ.
ໂດຍ
ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ. ບັດນີ້ກະມີແຕ່ທາງເຮົາກະຊິໄດ້ຂໍຕົວລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້າລຸງໄປກ່ອນ. ຖ້າມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຢາກຈະຊ່ອຍລາວ ກະສາມາດຕິດຕໍ່ມາໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຢູ່ດຽວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໄປ ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເດີເນາະ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.